สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูเกี่ยวกับขนมจีนน้ำยาปูนาค่ะ มาเชิญรับชมได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นปูนาที่เราจับมาได้นะคะ ปูนาที่เรามาทำนี้คือเป็นปูนาที่ตายแล้วนะคะ เราจะมาหักขา แยกกระดองกับตัวปูออกจากกันค่ะ พอเราแยกแกะกระดองปูออกมาแล้วนะคะ แยกมันปูออกจากกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวปูที่เอาไว้ตำนะคะ ส่วนนี้จะเป็นการแกะมันปูจากกระดองปูนะคะ เราจะเอาปลายช้อนนะคะ แกะ ค่อยๆแกะตัวมันปูออกจากกระดองอะค่ะ ค่ะ พอเราแกะมันปูออกแล้ว เราก็จะกรองเอาเฉพาะตัวมันนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวปูนะคะ เราก็จะมาตำส่วนนี้ตำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำใส่ค่ะ เราก็จะกรองเอาน้ำปูอะค่ะ ค่ะ ถึงขั้นตอนกรองนะคะ พอเรากรองเสร็จแล้วเราก็จะตำอีกรอบหนึ่งอะค่ะ ตำรอบที่2เพื่อที่จะเอาน้ำอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมเครื่องนะคะ มีใบมะกรูด ข่า กระชาย ตะไคร้ พริกแห้ง หอมแดงค่ะ แล้วก็มาต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำรวมกัน แล้วก็โขลกรวมกันค่ะ จะมีหอมสดกับกระชายสดเตรียมไว้ด้วยนะคะ
ไม่ค่อยใช้
พอโขลกพอแหลกแล้วนะคะ เราก็จะเอามันปูตั้งน้ำ แล้วก็พริกที่เราโขลกเสร็จแล้วนะคะ ใส่หม้อค่ะ รอจนมันปูน้ำยาเราเดือดนะคะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนปรุงค่ะ คือปรุงรสชาติตามที่ชอบนะคะ แล้วก็จะมีเหยาะน้ำปลาร้าค่ะ ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ใส่รสดี แล้วก็ปรุงน้ำปลาร้าค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พร้อมรับประทานได้แล้วค่ะ เราก็จะมาเตรียมเครื่องเคียงกันนะคะ มีผักสด ขนมจีนค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง กดกริ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ